กูตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาล่ะ เริ่มแรกเราต้อง เอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้นะครับ เราต้อง ตัดไม้ใช่ไหมครับ ตัดไม้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัดไม้ ตู้หูอ้าวเหี้ยไม้กู เหมือนเราจะกลับไป10 ขวบอีกครั้งเลยนะอ้น
อืม
เริ่มแรกก็ต้องสำรวจพื้นที่ด้วย ว่าเราจะไปสร้างบ้านอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนดีอะ
นั่นสิ เดี๋ยวพี่ทำ crafting ให้ นี่ได้แล้ว แล้วก็ทำขวาน ตู้ห
ไม่เอา
ู
ไม่ทำ pickaxe ก่อนนะ
ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวพี่ตัดไม้ก็ได้ อ้น หาที่อยู่ก็ได้ ไปไหนแล้วเนาะอ๋อยังยืนโง่เลย ตรงนี้นี่ภูเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ภูเขาสูงมากเลย
ส่งจริง ขุดหิน
เฮ้ย อ้น
อืม
เราเจอนี่ เลวีน ดูดิ
ว้าว
มาดูดิ
แป๊บนึง
ตกไปนี่ตายห่าเลยนะเนี่ย โคตรใหญ่อ่ะ
ยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> หรือว่านี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวกระโดด โดยการสร้างบ้านอยู่ในเลวีน
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
เอ็งว่าไงวะ
ได้หมด
โอ้โหงั้นเลยเหรอ ตุนไม้กันแล้วกันทั้งนั้น จริงเราน่าจะถางตรงนี้ให้มันราบเรียบไปเลยนะ
เอาวันละ
เออ
ไปแกะแกะ
ไปเอาขวานไปจามกระบาลมัน จามหัวแม่งเลย จามหัวแม่งเลย พี่ว่าเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เนี่ย ตรงเนี้ย
ตรงไหน
เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย
ได้ได้
หรือตรงนี้ดีวะ ตรงนี้ดีกว่า หน้าบ้านทางนี้ เดี๋ยวพอเราพร้อมแล้วเราเข้าไปเลวีนกันนะครับ เราจะตัดไม้กันก่อน
เห็น
เออหาหินมาให้ด้วย โต๊ะคราฟอยู่ไหนวะ เอามายัง
ยังอยู่ไหนไม่รู้
เอา เจอละ เฮ้ยตรงนู้นมีที่เหมือนจะเป็นที่ราบเลยนะอด ฝั่งฮานู้น
ไปปะนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปวันหลังแล้วกัน
ไป
โหจะแกะอีกแล้วไอ้สัตว์ ตายซะมึง
ฆ่ามัน
หรือว่าเราจะลงเออช่างมันเถอะ กะว่าจะลงไปหาแบบ หาเหล็กมาตัดขนแกะมาทำกรรไกรอย่างเงี้ย
อืม
กำลังจะพูดแต่ว่าตีมันตายไปละ ทำ pickaxe นั่นแหละเพื่อนกัน
ทำด้วยหินดิ
มีเหรอ
มีแล้ว
ขอหินนะเด
กำลังขึ้นไป
โอ้โหมึงลงไปไววะ มึงลงทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้ เอากำลังจะสร้างบ้านอีกตรงหนึ่ง <laughs> โถ่เอ้ย
อันนี้เป็นเหมือง
ก็เลวีนก็มีไหม ทำไมเราไม่ขุดเลาะขอบเลวีนไปเลยล่ะ
ไม่รู้สิ
เดี๋ยว
เพื่อเขียวตกมาเลย
ทำบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะทำกล่องเลยแล้วกัน ปับปับ ฟึบฟึบ เอากล่องไว้ในบ้านนะ
อืม
เอาหินเก็บไว้ชุดหนึ่ง
อืม นึกว่าจะตกไปแล้ว
บันเทิงบอกเลย ย้ายของเข้าบ้านนะครับ เราน่าจะเอาประหยัดเนื้อที่ซะหน่อย เอาโต๊ะค้าไว้กับพื้น เท่ ทำเฟอร์แนนซ์สัก้สองเตา
โอ
เอาไว้นี่แหละ ประหยัดเนื้อที่ ใช้ได้เหมือนกัน
อืมเจอเหล็กแล้ว
เฮ้ยมันลงไปไวอย่าง มึงรีบเหรอ ไม่ให้ตากล้องไปเลย
ก็มา
เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวลงไปดู
เจอ redstone ละ
เอาถ่านมาด้วยนะแล้วมึงรีบจังวะ <laughs> เปิดว่าเจอ redstone มึงก็รีบโพด
ก็เห็นจริง
ได้ประตูมาแล้ว
ก็เห็นจริงอะ
ป๊าบโอ้โหบ้านน่ารักมากเลยอะ ขึ้นก็ยากเหลือเกิน นี่ก็อารยธรรมขุดอะไรไว้ก็ไม่รู้ มึงมาอุดด้วยนะ
จะไป
<laughs> ลงไปทางไหนเนี่ย
ทางน้ำ
โหมันจะขึ้นยังไงล่ะอ้น
ก็เดี๋ยวใช้หินไต่ขึ้นไป
โอ้โห น่าจะน้ำเส้นนู้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่ต่อไปหาก็ได้ เดี๋ยวพี่ทำทางให้ เอ้าเฮียเอาแล้วไง
เป็นเหล็กก้อนเดียวเอง
แต่มันมืดแล้วนะอ้น
มันไม่มีเตียงอะ
นั่นน่ะสิ เราจะไปผจญภัยไวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ เกือบตก
เราทำทางไว้ให้อ้นก่อนนะครับ
อ๋อ เชี่ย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 
แป๊บเดียวลองเชี่ยวมาแล้ว
เชี่ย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 
อ้าวอ้าว
เกือบตกแล้วเกือบตกลาวาแล้ว
โอ้โห เป็นตะบันเทิงแฮ น่าจะทางนี้นี่ไงขุดมาเจอน้ำพอดีโอ้โห ทำทางไว้ให้ละอ้น พี่กำลังลงไปโอ้เชี่ย น่ากลัวจังวะ อยากได้ถ่านอะ
อืม redstone
อยากได้ถ่านมากเลย เฮ้ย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 
เจอแต่เหล็ก
ดีแล้ว มันเห็นค้างคาว โอ้ ในที่สุดก็มาหาถ่าน อ้นเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับเราเป็นคนเอาถ่าน เปิดมาบอกอ้นมันเอาเหล็กเลยนะครับ เป็นคนไม่ได้เรื่อง
ลาวา ลาวานี่แบบ เสียวมากเลย
เออ ถ้าเกิด ของเยอะแล้วก็พอก็ได้มั้ง น่ากลัวเหลือเกิน เออ ปักไฟไว้หน่อย ปักไฟไว้หน่อย
เจอทองด้วย
ขนาดนั้นเลย
ใช่เจอทองด้วย
เฮ้ยอ้น
ฮะ
<laughs> ตกลงมา เกือบตาย
เราอะลองลาวา
เออ นี่ทำท็อตมาเพียบเลย ประมาณ40อันได้ โอ้มีทองนั้นด้วย โหเหี้ยน่ากลัวจังวะ
น่ากลัวมาก
อุดลาวาก่อนครับ เราอาจจะล่วงลงไปตายเหมือนสตรีมเมอร์ฝรั่งก็ได้ โอ้เจอเหล็ก ปะโถปะโถ แค่นี้เองเหรอ
ไปทานเทียบเลย
อือฮึ เอาไงต่อดี โอ้ข้างบนก็มีเหล็กนะ โอ้ยเกือบตกลาวาอีกแล้ว
ของโฟมาก
<laughs>
เฮ้ย
ขุดเอาไว้แหละไม่อยากโม้
อืม
ทำไมเองไม่ขุดขึ้นไปเลยวะขุดเป็นบันไดขึ้นไป
มันจะขุดยังไงนะ
สำนี้เด้ มันก็จะเดาทางยากหน่อย โอ้มืดเกินอุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอสัตว์เอ้ย เจ็ดมา นี่หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ สูงกว่านี้นิดนึง ขุดไปต่ออีก เดี๋ยวพี่ลงไปคราฟของก่อน ดีนะเอาไม้ลงมาด้วยเนี่ย
อืม
เราจะหลอมแร่อยู่ข้างล่างเลยไหมอ้น
ได้อะ
พี่น่าจะทำทาง ปักท็อตทางกลับไว้อยู่ เฮ้ยอ้น creeper อ้น creeper อ้น
ไหน ไหน
อ้น อ้น อ๋อมันลงลาวาไปแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย
ตาย ตาย
โง่จริงๆ โง่จริงๆ เราจะทำ บ้านพักชั่วคราวไว้ตรงนี้ ชั่วคราวอีกแล้ว
เจ้าขาว
อุ้ย แตกคามือเลยอ้น
อืม